สบายจะปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์จะได้ทุกสิ่งอย่ามัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงพางกหัว หากว่าเรากำลังสบายจงพางกหัว
เอ๊ะวันนี้
หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์จะได้ทุกสิ่งอย่ามัวประวิงอะไรกันเราจงพางกหัว หากว่าเรากำลังสบายจงยักไหล่พัน หากว่าเรากำลังสบายจงยักไหล่พัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์จะได้ทุกสิ่งอย่ามัวประวิงอะไรกันเราจงยักไหล่พัน หากว่าเรากำลังสบายจงทำนาลิง หากว่าเรากำลังสบายจงทำนาลิง หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์จะได้ทุกสิ่งอย่ามัววิ่งอะไรกันเราจงทำนาลิง ครูมิ้มเหมือนสุดนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะลมคืออากาศ
ต้องการต้องการที่อยู่แล้วเป่าฟองสบู่
อ่า เริ่มเริ่มจะมานิดนึงละ อ้าวพออย่างนั้นเรามาท่องทีละบรรทัดพร้อมกันนะคะทีละวรรคนะคะให้คุณครูท่องก่อนและเด็กท่องตามนะคะลมคืออากาศ
ลมคืออากาศ
ต้องการที่อยู่
ต้องการที่อยู่
ถ้าเป่าฟองสบู่
ถ้าเป่าฟองสบู่
จะลอยฟูฟ่อง
จะลอยฟูฟ่อง
เป่าลูกโป่งเล่น
เป่าลูกโป่งเล่น
เห็นลูกโป่งพอง
เห็นลูกโป่งพอง
น่าเล่นน่าลอง
น่าเล่นน่าลอง
ชวนมองเพลิดเพลิน
ชวนมองเพลิดเพลิน
ลมคืออากาศ
ลมคืออากาศ
อ้าวเนี่ยเนี่ยลมคืออากาศนี่ค่ะ
ลมคืออากาศ
ต้องการที่อยู่
ต้องการที่อยู่แล้ว
ถ้าเป่า
เป่าฟองสบู่
ถ้าเป่าฟองสบู่
จะลอยฟู
เอาเป่าเป่าฟองสบู่นี่ค่ะ จะลอยฟูฟ่อง เป่าลูกโป่งเล่น
เห็นลูกโป่งพอง
น่าเล่นน่าลอง
ชวนมองเพลิดเพลิน
โอเคนะคะจำได้หรือยังคะ เราเคยเป่าฟองสบู่ไปแล้วจำได้ไหมคะ แต่ครั้งนี้นะคะคุณครูจะเด็กๆมาทดลองเกี่ยวกับว่าอากาศมีตัวตน ใช่ค่ะ อากาศมีตัวตน มันมีตัวตนยังไงเด็กๆรู้ไหมคะ อ้าว วันนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือมีน้ำนะคะ มีขวด
ปวดปวด
ขวดที่ตัด ขวดที่มันเป็นยังไงคะ
มามีมา
ขวดที่มันตัดก้นไปแล้วนะคะ
ก้น
แล้วก็มีฝา ฝาแรกเนี่ย ฝาน้ำมันแรกนี่แบบเป็นฝาที่ไม่เจาะรูนะคะ ส่วนอีกฝาหนึ่งเนี่ยเป็นฝาแบบเจาะรูนะคะ แล้วก็มีกะละมัง ในการทดลองนะคะ คุณครูให้เด็กเนี่ยเอาน้ำเทน้ำลงไปเลยนะคะ เอาเดี๋ยวคุณครูเทให้เลยดีกว่านะคะ
ได้
เทน้ำลงไปเลย
ได้แรงไหลกระโดดวิ่งไหล
เสร็จแล้วนะคะ
เป็นร้อน
ให้เด็กๆเอาขวดน้ำของเรานี่แหละ กดลงไป แล้วสังเกตภายในขวดนะคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ในขวดหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือฝาที่ไม่เจาะรูนะคะ แล้วคุณครูจะลองเปลี่ยนฝาหนึ่ง เป็นฝาเจาะรูดูนะคะคุณครูจะลองเป่าดู ดูซิมันจะเป็นยังไง มันแตกต่างกับฝาที่มีรู
แบบเราต้องไม่มี
ฝาแบบมีรูกับฝาไม่มีรูมันต่างกันยังไง เดี๋ยวให้เด็กๆเป็นคนทดลองโอเคไหมคะ ว่าภายในขวดเนี่ย เวลาเด็กๆปิดฝาไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
อ้าว พร้อมแล้วเด็กๆ จัดโต๊ะทำงาน มีอะไรอยู่ในขวดหรือเปล่าคะ ดูสิคะ
ไปทำ
อ่ะยกขึ้นสิคะ ลองยกขึ้นสิคะ
Wow.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องครูมิ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ